ไม่ได้มาดูบรรยากาศสวนผักที่หน้าบ้านสไลา์วันครับผักทองก็คงไม่ได้ผลครับเพราะว่าดอกไม่สมดุลกันครับมีดอกตัวเมียแต่ไม่มีดอกตัวผู้พอมีดอกตัวผู้ก็ดอกตัวเมียก็ไม่บานก็เลยคลาดกันเอแบบนีน้นครับก็ได้แต่ปลูกครับก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้ผลก็ปลูกทงงอื่นครับผักกาดขาวไม่ห่อตามธรรมชาติครับก็เลยต้อง ใช้วิธีหาเชือกกล้วยมามัดครับให้เขาห่อครับ <laughs> <laughs> เดี๋ยวอยู่แค่นี้ครับเดี๋ยวใบที่เตี้ยออกก็จะเอาไปให้ใกล้ครับไปทำปุ๋ย้วยครับ สวัสดีครับก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนครับตอนนี้8นาฬิกา54นาทีครับเป็นช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่18เดือนมกราคม2569ครับแดดก็เริ่มจะอุ่นครับแดดช่วงเช้าๆใกล้ๆจะ3ามโมงเช้าครับผมเปิดน้ำใส่บ่อปูนครับเพราะว่าวางเข้าที่แล้วก็ปรับระดับเรียบร้อยครับเป็นบ่อน้ำที่อยู่ตรง เนินที่มีต้นมะละกอเอ็นลงมาเนี่ยครับก็ใช้บอ่อในการค้ำต้นมะละกอเป็นตัวครับส่วนลูกมะละกอก็สวยงามครับมีอยู่สองลูกครับน่าจะเป็นพันธอนแลนครับพันกิมสุกค,ครับก็ลูกไม่ขดเท่าไหร่ครับมีลูกเล็กๆอยู่ข้างบนดินที่ผมขุดลงมาเมื่อวานก็ยังกองอยู่ในร่องปูนตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะหากิ่งไม้ใบไม้เศษอินทรีย์วัตถุครับเอามาผสมแต่ว่าเมื่อเช้าผมได้วัตถุดิบมาหนึ่งอย่างครับเป็นกล้วยครับต้นกล้วยที่ข้างบ้านเขาจะปลูกบ้านใหม่เขาก็จะรื้อออกครับเขาก็ให้ผมไปตัดออกมาครับเพราะว่ามันลกเขาจะไม่เอากล้วยไว้ครับจะทําเป็นที่โลง่ลงๆข้างบ้านครับผมก็เลยต้องไปตัด มาเยอะเหมือนกันครับก็ยังตัดไม่หมดครับเหนื่อยก่อนครับหมดก็เยอะครับเดี๋ยวต้องพักยกก่อนครับก็ขนมาได้แค่นี้ครับก็ถือว่าดีครับต้นกล้วยก็เป็นอินทรียวัตถุอีกอย่างหนึ่งครับที่ปรับปรุงดินทําให้ดินร่วนซุยแล้วก็มีเขาเรียกกันอะไรมีกากใหญ่ครับมีไฟเบอร์ครับไม่ใจ่มีมีเส้นใ่ประมาณนี้ครับ ทำให้ดินไม่แน่นครับผมก็พูดไม่ถูกแล้วครับก็มาหมักครับเดี๋ยวจะมาหมักใส่ดินตรงนี้ครับบริเวณที่ผมเตรียมไว้ครับก็เป็นงานที่ต้องใช้แรงของสุกวนแต่ว่าก็ยังพอทําได้ครับเราก็ค่อยๆทําไปครับสังเกตร่างกายถ้าไม่ไหวก็พักครับการเคลื่อนไหวแต่ละอย่างก็ต้องให้เหมาะสมแล้วก็อยู่ในความสมดุลครับเพราะว่าเราอายุเยอะแล้วจะหุนหันพันแล่นหรือว่าทําแบบ ดูดันแบบวัยรุ่นเขาก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวเส้นเอ็นผิดรูปแล้วก็ขาเค็ดเอียวเค็ดต่ก็จะมีปัญหาครับได้กล้วยติดมาด้วยหวีหนี่ครับเอ้ยเลือนหน่ครับน่าจะยังไม่แก่ครับก็เป็นผลพลอยได้ครับเดี๋ยวจะเอามาบ่มให้ไก่ครับแบบนี้ก็กินได้ครับผมก็ชอบกินครับลูกเล็กๆเขาจะไม่หวาน รสชาติก็จะกำลังพอดีครับเป็นกล้วยที่ยังไม่แก่ครับหรือว่าจะไปตําก็ได้ครับแก้าวิานเอาไปตํากล้วยครับตําใส่มะเขือใส่มะอึกประมาณน้องเมย์เขาก็เดินมาสํารวจอุโมงเดินมาสุดตรงนี้นะครับผมยังไม่ได้ทําสุ่มให้เขาเรียบร้อยครับยังไม่ได้ต่อท่อเข้ามาในสุ่มครับเขาก็เดินวนไปวนมาครับวิ่งออกกําลังกายครับจากเราแล้วก็มาบริเวณนี้ครับ อยู่ตัวคนเดียวครับน้ำก็ใกล้จะเต็มแล้วครับผมจะไม่เปิดให้ล้นบ่อครับแต่ว่าครั้งแรกตรงนี้ก็เปิดให้ล้นไปเลยครับเดี๋ยวให้เขาซึมออกจะดูว่าเขาซึมปริมาณการซึมมากน้อยแค่ไหนครับ oh. เดี๋ยวผมคง oh. ต้องพักยกครับเดี๋ยวไปเติมพลังก่อนครับไปกินข้าวเช้าก่อนครับกินข้าวเช้าเสร็จเดี๋ยวค่อยมาลุยต่อครับ มถือเซฟถักลงมาด้วยครับเศษอาหารที่เหลือๆครับจะเอามามักทำปุ๋ยครับผมกินข้าวเช้ามาเรียบร้อยครับตอนนี้ก็ออกมาหลบแดดอยู่ใต้ต้นคูนอีกแน่นและครับต้นคูนที่ไม่มีดอกครับมีแต่ฟักคูนครับห้อยเต็มไปหมดครับตอนนี้ สวนฝั่งนู้นเขาเอารถไถมาปรับพื้นที่ครับก็เลยมีเสียงของรถด,ดังอยู่ตลอดครับตอนนี้ตั้งแต่เมื่อวานครับผมเปิดน้ำไว้ครับแล้วก็ลืมไปนั่งกินข้าวแล้วก็ลืมมาปิดน้ำครับกว่าจะนึกได้เ็าล้นเรียบร้อยครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับเขาก็ล้นลงพื้น แล้วก็ซึมลงไปดินตรงนี้แห้งอยู่ก็เลยดูดซับน้ําได้เยอะพอสมควรครับน้ําเขาก็ไม่หายไปนะครับหายเขาไปอยู่ในใต้ดินตรงในส่วนนี้นะครับวันนี้ผมก็จะมาจัดการกองไม้ตัวนี้ครับเศษไม้ครับตอนแรกว่าจะทำเป็นแปลงตัวนี้ครับแต่ว่าไม่เอาดีกว่าครับเดี๋ยวจะย้ายย้ายมาบริเวณนี้ครับตรงข้างๆบ่อครับ เดี๋ยวจะมาทําเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็เอาเศษใบไม้กิ่งไม้เอามาทับถมรอบๆบบ่อทําเป็นแปลงแทนครับตรงนู้นก็จะปล่อยให้เป็นที่โลง่ลงๆครับเดี๋ยวต้นกล้วยที่ขนมาเมื่อเช้าก็คงต้องสับต้องตัดครับย่อยให้ละเอียดลงครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วครับแดดไม่ต้องพูดถึงครับร้อนแรงแบบสุดๆครับแต่ว่าผมก็ยังมีร่มเงาให้ได้หลบบซ่อนครับหลบจากแสงแดดนั่นแหละครับที่ใต้ต้นคูณเหมือนเดิมนั่นแหละครับพออากาศร้อนๆเสียงก็จะแห้งครับเสียงแหบขนาดดื่นน้ำไปแล้วครับก็เริ่มจะร้อนครับก็เลยต้องหยุดพักครับผม ทำงานก็ต้องสังเกตอาการตัวเองไปเรื่อยๆครับไม่ไม่รีบร้อนจุดเกินไปครับเดี๋ยวก็จะเป็นลมเป็นแรงไปครับต้นกล้วยที่ผมขนมาเมื่อเช้าก็ยังตัดไม่หมดครับก็คือตอนนี้เอามาทําแปลงครับวางโครงสร้างไว้ก่อนครับเอาไม้เศษไม้เศษเล็กๆเศษกองไม้ครับที่วางอยู่ตรงนู้นครับเศษกิ่งไม้ครับไม่ใช่เศษกองไม เศษกิ่งไม้เล็กๆก็ตัดแล้วก็ามาวางทับๆลงไปตรงนี้ครับข้างๆบอ่อปูนที่ผมเอามาวางไว้แล้วก็ตัดต้นกล้วยต้นใหญ่ๆครับเอามาวางทําเป็นที่กั้นไว้ครับเป็นขอบครับเป็นผนังกั้นเดี๋ยวก็จะเอาดินใส่ครับเอาดินที่ขุดมาจากตรงนู้นแหละครับเดี๋ยวจะ ต้นกล้วยผสมเข้าไปครับเพื่อที่จะให้ดินมีอินทรีย์วัตถุอาจจะโรยพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกพวกนี้ครับลงไปด้วยครับเศษใบไม้แห้งต่างๆครับแล้วแต่จะใส่เข้าไปครับก็เพื่อที่จะทําให้ดินเรามันนุ่มแล้วก็อุ้มน้ําได้ดีระบายน้ําได้ดีประมาณนี้ครับเวลาปลูกพืชปลูกผักก็จะได้สวยงามโดยที่ไม่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมีมากเกินไปครับหรือบางที อาจจะไม่ต้องใส่เลยก็ได้ครับตามที่ดูดูเข้ามาครับแต่ว่าพอเราทําก็ต้องค่อยดูอีกทีครับว่าผลจะเป็นประการใดครับพูดไปก็หอบไปครับรู้สึกว่าพออากาศร้อนๆก็เหนื่อยครับแต่ว่าเหนื่อยก็พอทําเสร็จก็รู้สึกว่าโล่งม,มีความสุขครับลมพัดเย็นๆไปอยู่ใตล้ลมไม้ก็ชื่นใจดีครับ เติมน้ําให้ร่างกายอีกรอบนี่ครับก็เวลาเหนื่อยมากๆก็ไม่ต้องดื่มเข้าไปทีเดียวรวดเดียวแบบเยอะๆครับเดี๋ยวจะมีน้ําเกินไปครับร่างกายรับไม่ไหวอาจจะช็อกครับค่อยๆจิบด,ดื่มไปเรื่อยๆครับจนเราไม่กระหายครับผมก็ค่อยๆทยอยดื่มครับถามว่าร้อนไหมก็ร้อนครับร้อนจนต้องทอดหมวกครับเพื่อระบายอากาศ แต่ถ้าร้อนมากๆเหมือนคนที่เขาจะเป็นลมแดดก็ต้องถอดเสื้อสิ่งห่อห่มร่างกายทุกอย่างครับเพื่อให้ร่างกายระบายแต่ว่าผมยังมีเหงื่อครับถ้าเป็นร้อนแดดก็คือจะไม่มีเหงื่อออกแล้วก็ร้อนข้างในอย่างเดียวครับมีแสดงว่ายังปลอดภัยอยู่ครับแต่ว่าเสียงนี่ครับเสียงแหบแห้งครับ ร่างกายเริ่มเย็นลงนะครับเริ่มปรับเข้าสู่สภาพปกติเดี๋ยวจะพาไปดูสวนอีกที่ครับที่ผมทำไว้เมื่อวานนะครับพามาดูสวนด้านนี้ครับก็ตรงบอร่อปูนที่ผมทำไว้นั่นแหละครับเมื่อวานผมมาเติมน้ำแล้วก็เติมปุ๋ยหมักครับผมเอาหอ่หอห่อ ตะข่ายสีเขียวนี่ครับเพื่อไม่ให้ฟุ้งกระจายครับก็จะมีพวกใบไม้หมักขี้วัวขี้ไก่ครับขี้ไก่หมักผสมลงไปด้วยครับแล้วก็เอามาวางเติมจุลินทีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปด้วยครับจากนั้นก็เอาไข่ผำมาปล่อยครับปล่อยไปเมื่อวานปล่อยทุกบอ่อเลยครับตอนนี้นี่ครับสี่บ่อ หลังจากนี้ก็ต้องคอยดูครับว่าผลจะเป็นยังไงครับเขาจะขยายเพิ่มขึ้นหรือว่าจะหดลงครับก็คือไม่ขยายนั่นเลยครับน้ํายังเย็นอยู่ครับขนาดแดดจะครึ่งวันและครับแสดงว่าตรงนี้อากาศไม่ร้อนเกินไปครับผมไม่รู้ว่าใครผ่ำเขาชอบอุณหภูมิแบบไหนครับผมก็ปลูกไปครับทรงเดชนนะครับเห็นเขาทําก็ทําไปครับก็ค่อยๆปรับไปอาศัยว่า เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับตรงนี้ก็เป็นแหล่งพักใจที่หนึ่งครับสำหรับต้นไม้ที่ผมลื้อออกมาจากบางสถานที่ที่ผมเข้าไปปรับปรุงใหม่ครับต้นกระบองเพชรตรงนี้ครับผมก็ย้ายมาจากตรงนู้นครับตรงที่ไปทำแปลงผักตรงต้นมะละกอนะครับย้ายออกมาเพาะไว้ตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวหาที่ปลูกมอๆอครับเพราะว่า ต้นเขาน่าจะกินได้ครับผมเคยลองกินแล้วครับแต่ว่าที่ปลูกที่ผมปลูกเขาไม่ค่อยสวยครับใบไม่ค่อยอว้วกไก่ก็เริ่มจะนอนพักกลางวันครับเข้าหลบตามล่มครับในเหลา่าประจนแม่กุมภาอยู่ตรงต้นมะกรูดส่วนน้องเมย์ก็อยู่ตรงนี้ครับเขาก็จะมีมุมของไครของมันครับผมเองก็ มีมุมส่วนตัวของผมครับก็คือแต่ละวันผมก็อยู่ในสวนนะครับถ้าเกิดไม่ได้ไปทํางานครับผมไม่ค่อยออกไปไหนครับช่วงนี้รู้สึกว่าจะอยู่ติดบ้านติดสวนครับมีความสุขบางคนอาจจะนึกไม่ออกครับถ้าไม่ได้ทําแบบนี้ครับเพราะว่าบางทีชีวิตคนเราก็มีวิถีที่แตกต่างกันไปครับนิยามของความสุขของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับ ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทําต่างคนต่างสแสวงหาแนวทางที่จะทําให้ชีวิตตัวเองมีความสุขนั่นแหละครับเกิดมาชีวิตนี้ก็มีแค่นี้ครับคนเราต้องการก็คืออยากอยู่แบบสบายแล้วก็ชีวิตมีความสุขครับบางคนก็อาจจะชอบออกไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆครับไปชื่นชมกับธรรมชาติไปกินอาหารไปดูของสวยๆงามๆก็เป็นอีกความสุขอีกแบบหนึ่งครับส่วนผม ตอนนี้ก็อย,กอยากอยู่บ้านให้คุ้มครับเพราะว่าเสียเงินเสียทองปลูกบ้านมาก็ไม่ใช่ในน้อยครับไม่ใช่ว่าปลูกมาแล้วเอาไว้แท่นอนแล้วก็เอาไว้เก็บของก็เสียดายครับตอนนี้ผมก็เลยจะอยู่บ้านให้ให้คุ้มซะหน่อยครับพยายามที่จะทําบ้านให้เป็นบ้านที่อบุ่นครับอยู่กับครอบครัวแล้วก็มีความสุขอยู่ใกล้ๆบ้านครับไม่ต้องเดินทางออกไปแสวงหาที่ไหนที่ไกลๆครับ เพราะว่าตามความคิดของผมครับบางทีเราไปเที่ยวแต่ก่อนก็เคยไปเที่ยวกับชอบไปเที่ยวข้างนอกพอมีเงินก็ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่คนอื่นเขาว่าไปแล้วมีความสุขไปแล้วสวยงามก็พอไปแล้วรู้สึกว่ามันก็มีความสุขกับช่วงครั้งชั่วข่าวครับช่วงที่เราได้ไปครับแต่พอกลับมามันก็แค่นั้นแหละครับมันเป็นความสุขที่ไม่ยั่งยืนครับเป็นความสุขที่เราต้องดิ่นหลนแสวงหาแล้วก็ต้องเดินทางครับ ในการที่จะไปหาความสุขไปค่อยคว้ามาครับแต่ว่าความสุขที่อยู่บ้านผมคิดว่าเป็นความสุขที่ยั่งยืนที่สุดครับเป็นความสุขที่อยู่กับเราได้อย่างยาวนานแล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยครับในการเดินทางอยากกินก็กินอยากนอนก็นอนครับอยากพักตรงไหนก็พักครับชีวิตของเราก็แบบนี้ครับพอมาถึงอายุช่วงหนึ่งเริ่มจะแก่ผมก็เริ่มจะมีความคิดไปอย่างหนึ่งครับสมัยตอนเป็นเด็กแรกเริ่ม เกิดขึ้นมามนุษย์เราก็ไร้เดียงสาครับเป็นวัยแห่งการเรียนรู้ครับวัยจดจําครับความสุขความทุกข์ไม่รู้จักอะไรทั้งนั้นครับแต่พอโตขึ้นมาหน่อยเป็นวัยรุ่นก็จะเข้าสู่วัยแห่งการค้นควา้าอยากลองอยากทดลองครับอยากรู้อยากเห็นประมาณนี้ครับก็จะเป็นวัยที่มีแรงมีกําลังบังชาที่จะผลทยานไปสู่โลกภายนอก ไปตามฝันของตัวเองนั่นแหละครับความสุขความทุกข์ก็รุมๆวกันไปครับส่วนมากก็จะนินความสนุกของชีวิตมากกว่าครับแต่พอชีวิตเดินทางมาจนถึงวัยชราครับวัยเริ่มแก่ครับผ่านอะไรมาเยอะครับความสุขความทุกข์การดิ้นรนค้นควา้าแสวงหาต่างๆก็รู้มาหมดแล้วครับก็เลยรู้สึกว่าจะเบื่อหน่าย สังคมโลกภายนอกพอสมควรครับก็เลยต้องอยากมาอยู่แบบสงบสงบครับก็คืออยากมามีความสุขแบบสงบแบบยั่งยืนครับมีความสุขแบบง่ายๆครับอยู่ในพื้นที่ของตัวเองครับโชคดีครับผมมีบ้านบ้านก็ไม่ต้องเช่าไม่ต้องไปผ่อนไม่ต้องไปทำอะไรบางคนชีวิตอยากจะมีบ้านก็ทุ่มเททั้งชีวิตครับ หาเงินหาทองมาซื้อบ้านแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินบางคนผ่อนไปจน 30- 40ปีก็ยังผ่อนไม่หมดครับแต่ว่าผมปลูกบ้านผมก็ปลูกตามกําลังของตัวเองครับไม่ไม่ได้ผ่อนครับโชคดีที่มีพื้นที่อยู่แล้วครับปลูกแค่ตัวบ้านก็เลยโชคดีไปครับพออายุเยอะขึ้นก็เราไม่ต้องเป็นหนี้ครับตอนนี้ชีวิตก็คือพยายามที่จะไม่เป็นหนี้ก็คือปลดหนี้หมดไปแล้วครับชีวิตตอนแก่ก็เลย สามารถที่จะมาอยู่แบบมีความสุขสงบสงบ,สงบแบบเรื่อยๆเฉยๆของตัวเองที่บ้านครับลูกเต้าก็เราก็ส่งเสียไปตามหน้าที่ให้เขาล่ำเรียนมีหน้าที่การงานกันหมดส่วนตัวเราก็ต้องมารับผิดชอบชีวิตของตัวเองครับในวัยชราก็คือมาหาความสุขแบบง่ายๆมีความสุขอยู่ที่บ้านอยู่ที่สวนของตัวเองนี่ครับที่สร้างขึ้นม<ห>าทาสวนแบบผมบางทีก็เหนื่อยครับเพราะว่าทาสวนแบบไม่ได้มีผลผลิตออกมาทําแค่ สนองความต้องการของตัวเองแค่อยากจะทำครับผลผลิตทุกอย่างก็แค่ไว้กินเองแล้วก็เอาไว้ดูครับแต่ทุกครั้งเวลาเราทำเราเหนื่อยพอเสร็จงานเราก็จะรู้สึกว่ามีความสุขครับพอได้มานั่งดูผลงานของตัวเองมานั่งชื่นชมเวลาที่ทำก็ใช้เวลาไม่เยอะเท่าไหร่ครับใช้เวลาว่างๆเหนื่อยเราก็พักครับแต่เราพยายามที่จะเน้น ช่วงเวลาของการเข้ามาชื่นชมแล้วก็เข้ามาเก็บเกี่ยวความสุขเก,กเก็บเกี่ยวความเพลิดเพลินจากสิ่งที่เราทําไว้ให้มากที่สุดความสุขของผมในวันนี้ก็คือการได้มานั่งเอามือจุ่มลงไปในน้ําเย็นๆที่ใต้ต้นมะละกอครับลมเย็นๆพัดมาแสงแดดร้อนก็ร้อนไปครับแต่ว่าจิตใจเราชุ่มเย็นครับ ครับความสุขที่ได้จากการสแสวงหาชื่อเสียงรับยศเงินทองบางทีงเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดําเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้้นล้วต้องกลายเป็นอดีตครับคณรู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปย,ไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสําหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ